สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุคู่สุขคนนะ ชายแดนไทยกัมพูชาเนาะจังหวัดสระแก้วเศร้ามื้อนี้เงียบๆแต่ก็บ่ได้มีเงียบเด้อล่ะมันมีเสียงจักจั่นเสียงหมาเห่านะเป็นระยะระยะ จู่ๆได้มีขบวนนักท่องเที่ยวแบบบ่ผ่านตมเนาะโผล่มาอีกชุดนะ บ่ต้องเดายากเลยนะแรงงานกัมพูชานะก็ห้าสิบคนเดินทางตากแดดนะ ข้ามป่าลุยทุ่งข้ามหัวกลับเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะ อย่าถามได้ว่าเป็นอย่างนะ คำตอบสั้นๆง่ายๆเลย สันหิว อ่าคิดดึงซากตอนสร้างย้อนกลับนั่นเส้นทางกลับนะที่ บ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ บ่จักเดือนที่ผ่านมารัฐบาลกัมพูชาประกาศเสียงดังคมๆออกมาว่านะ เสียงดังฟังชัดได้ตอนนั้นจะมีโครงการสร้างงานใหม่ให้กับประชาชนเพิ่นแบบพุ่นแน่นะ แรงงานหลายคนเลยคิดว่าเอาวะนะ กลับบ้านดีกว่าอยู่ใกล้ครอบครัวเพิ่นนะนะแต่พอกลับไปแล้วกะเออเซเว่ไง งานบ่มีเฮ็ดนะเงินก็บ่มีนะ ข้าวของก็แพงนะ จนข้าวสารต้องว่า กอกหม้อกอกก้นหม้อนะ บางคนยังก็ว่ากลับบ้านไปบ่จักอาทิตย์นะ ต้องเอาจานเป้าออกมารออาหาร อันในฝันนะเพราะว่าบ่มีอย่างจะกินนะเออนะจานเป้าออกมานึกภาพเอาเนาะเออนะ การตัดสินใจครั้งใหม่คือ ไทยคือคำตอบนะ นี่ความคิดของคนกัมพูชาได้นี่นะ เมื่อบ้านบ่มีข้าวกินเนาะบ่มีงานเฮ็ดนะแต่ว่าไทยยังมีงานรับจ้างได้นะ รายวันก็มีก่อสร้างก็มีนะ และก็มีน้ำพริกถ้วยเก้ารออยู่นะจ๊ะนะอือหือ แรงงานหลายคนจึงตัดสินใจกลับมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะกลับเข้าสู่ประเทศไทยแต่ว่า ที่นี่บ่ได้เป็นการกลับเข้ามาด้วยวีซ่าที่ถูกต้องตามกฎหมายแบบสวยๆงามๆเลิศหรู perfect คือเธอก่อนนั่นนะ นี่คือการลัก กลับเข้ามาแบบลุยป่าข้ามหัวลอดลวดหนามเข้ามาแบบนี้ บางคนบอกว่าการกลับมาเธอนี่เหมือนกับว่ากลับไปบ้านแฟนเก่าอะ เมื่อฮู้ว่ามีปัญหาแต่ว่ายังดีกว่าก็ทนอยู่กับคนปัจจุบันที่บ่มีอันจะกิน บ่มีอันจะแดก <laughs> <laughs> ด่านไทยเจอกันอีกแล้วเพื่อนรักว่ะอันทางทหารที่เขาลาดตระเวนให้เพื่อนรักก็มาอีกแล้วเหรอจ้า <laughs> เจ้าหน้าที่ทหารพรานและตำรวจลาดตระเวนชายแดนนะเจอขบวนแรงงานกัมพูชาที่ช่องธรรมชาตินะ บางคนก็ยิ้มให้บางคนก็ทำหน้าเก่งๆแนวย่านเนาะ <laughs> เพราะว่ากำลังถูกต้นไปที่ด่านตรวจนะอืมจะได้ถูกส่งกลับเด้นะ เจ้าหน้าที่ไทยเล่าว่าช่วงนี้คนกัมพูชาหนีกลับเข้ามาหลายนะโดยเฉพาะแม่นกลุ่มที่เคยทำงานเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยแล้วนะ เรียกว่ากลับบ้านไปพักแล้วก็กลับมาทำงานต่อสินะนะ เหมือนกับว่า พนักงานที่ลาพักร้อนแล้วกลับเข้ามาเฮ็ดเวียกใหม่ แต่ไม่ได้สนุกอย่างที่คิดนะกลับมาครั้งก่อนคุณกลับเข้ามาแบบง่ายดายคุณผ่านเข้ามาแบบทางตม แต่รอบนี้คุณกลับเข้ามาแบบช่องทางลวดหนาม <laughs> อันนี้ เนาะ อ่ายังได้มีการเล่านะว่า ประเทศไทยนั่นนะเป็นประเทศที่ใจดีเนาะ บ่มีหยังเขาก็ให้บ่มีเสื้อผ้าเขาก็ให้ใส่นะบ่มีหยังเขาก็ช่วยเหลือนะอันนี้เป็น คลิปที่ เขาสอบถามแรงงานกัมพูชาที่ลักลอบเข้ามานะเราไปเบิ่งคลิปกัน
แล้วป้า แล้วแล้วไปทำงานที่ฝั่งฝั่งไทยแล้วคนไทยเป็นยังไงบ้าง
คนไทยก็เป็นคนดีใจดี จ้า ป้าเคยมาทำงานเมืองไทยนี่คนเวลาเวลาไม่มีข้าวกินไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีเสื้อผ้าอะไรเขาให้คนไทยเป็นคนใจดี
ครับ
จ้าก็ไม่มีตังค์ไม่มีตังค่ารถค่าอะไรเขาก็ให้นะ
ครับ
จ้าเสื้อผ้าอะไรเขาก็ให้ จริง
ครับ
คนไทยก็เป็นคนใจดีมีมาทำงานเมืองไทยไอ้ไอ้มีเงินเลี้ยงลูก ธนาคาร
ส่งธนาคาร
จ้า ถ้าอยู่กัมพูชาไม่มีกินเลย
แล้วอยู่อยู่โน่นไม่มีงานทำเหรอ
มีแต่ค่าแรงมันทุก
ค่าแรงมันถูก
จ้าค่าแรงมันทุก
ทางทางไทยได้ค่าแรงเยอะกว่า
จ้า
แล้วก็ใจดีด้วย
จ้าเลยค่ะเลยป้าเนี่ยอายุเยอะเลยเขาไม่เอาเขาไม่รับ
อ๋อทางโน้น
บะนะฟังเบิ่งแล้วกะ คิดอีตนสงสารเนาะ คือคล้ายๆกับเกมชีวิตบางครั้งก็อยากจะบอกว่าอยู่ผิดที่เนาะ ก็แปลได้ขึ้นมาว่า อด ได้ง่ายๆ <laughs> มุมมองเรื่องนี้นะมันสะท้อนให้เห็น อ่า สามอย่างนะก็คือรัฐบาลกัมพูชาเนาะโฆษณาคง อ่าการสร้างงานแบบอลังการแต่ความจริงกับอ่าสล่างสร้าง แบบโบเบสินะ จนคนจนหันแบบหนีหิวเข้ามาในประเทศอื่นเขานะ คือถ้าคิดในรอบสองก็คือรัฐบาลไทยได้ให้งานฟรีๆแบบ แม้ว่าจะถูกจับส่งกับประเทศแน่ก็ตามนะ แต่ว่าก็กลายเป็นทางความหวังของประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายที่ลักลอบเข้ามานะ แล้วก็สามนะแรงงานนะคนเฮ็ดเวียกนะเขาบ่ได้อยากเป็นโจรนะ แต่นะสถานการณ์มันบังคับต้องเสี่ยงเพื่อปากท้องนะ ต้องลัก ลักได้ต้องใช้คำว่าลักเด้บัดนี้ลักเข้านะ เพื่อหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล้างเปียล้างเปียกล้างปากล้างท้องในห้องออกขอล้างเปียกแล้ว <laughs> ขออภัยเนาะบทสรุปเรื่องนี้ก็คือกลับมาเพราะว่าที่นี่ดีกว่าอดหิวนะกลับเข้าประเทศไทยก็ดีกว่าอดตายอยู่ในประเทศของตัวเองสินะนะ ถึงแม้ว่าจะมีเส้นแบ่งเขตแดนนะ เป็นลวดหนามโบเนาะแล้วก็ลานตรวจโบเนาะแต่ความจริงก็คือเพื่อปากท้องนะ เพื่อบ่ให้อึดหิวบ่ให้อดตายนะแรงงานเหล่านี้เนาะกลับมาก็เพราะว่าอ่าอย่างน้อยนะ ก็ได้มีงานเฮ็ดนะ มีข้าวกินนะ อันนี้คือความหวังนะ และก็สถานการณ์ฝั่งกัมพูชาก็ยังบ่ได้ดีขึ้นนะ แต่ว่าคงเห็นอยู่ก็คือ ได้เป็นนักท่องเที่ยวแบบบ่ผ่านตมกลับมาอีกครั้งเป็นรอบๆ เป็นระยะระยะเนาะช่วงนี้อ่าแรงงานเขมรนะ ความหวังก็คือเข้ามานะหนีตายเอาดาบหน้าสินะนะ เห็นบ่ว่าไทยเขาใจดีเนาะขนาดคนเขมรเขาก็ยังอ่าหลุดปากนะ ว่าไทยเขาใจดีนะบ่มีเสื้อผ้าเขาก็ให้ให้ใส่ให้นุ่งนะบ่มีข้าวกินเขาก็ให้นะฉะนั้นละอย่าเนรคุณประเทศไทยจ้ะนะ อย่าเนรคุณประเทศเขาเนาะ